สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆ เขาก็อยู่ที่นี่นะฮะ ก็วันนี้เราก็
อาจารย์ครับ ผมเดินทางปลอดภัยครับผม 30 เต็นท์ครับอาจารย์ครับ ก็เดี๋ยวเต็นท์สี่หลังที่
เอาลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่มาทางนี้ก่อน มีคนจะให้ซื้อลอตเตอรี่นะ ให้ลุงพล
ถ้ารอมา
กลับบ้านก็มาล่ำลา
ของป่าเนาะ
ตาด้วย ยียวนกวนประสาทตามสไตล์เจ้า ดูลีลา ดู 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 เอาชี้หน้าพี่นี่หว่าอย่างเงี้ย
หันมา จัด เออ เออ ความ เออ
สุเทพ สุเทพ วันนี้พี่ได้ยินแต่เสียง ทำวันนั้นให้ดูหน่อยที่
นี่ครับพี่
สวัสดีครับ เดี๋ยวช่วยเก็บเต็นท์สี่หลังก่อน
ครับผม
วันที่เจ้าไปซ่ากับเขาว่าเจ้าพูดยังไง ทำท่าทางให้ดูด้วย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
หนึ่ง สอง สาม พูดมาเลย
ยาว ดีมาก ตอนนี้นะ ตอนนี้เขารุมสุเทพนะคะเพื่อน
เขาบอกว่า
สวัสดีครับ
ทำไมมันดังจังวะ อยู่
เอากวน กวนในช่อง กวนในสุเทพ
แอคชั่น กวน
เดินไปไหน มานี่
นี่หลายช่องเขา
เดี๋ยววันนี้ก่อน อันนี้แหละเขาเปิด
เร็ว
เอานะ
เอาเลย
สุเทพ วันนั้นจะทำแบบไหน
สุเทพ พี่สุเทพ เร็ว
เดี๋ยวนี้ อีภาพวันนั้นน่ะดีที่สุดเลย มา ได้ยินแต่เสียง ขอภาพหน่อย
เดินเว้ย เอาเลย ทำอีกที
ขอภาพหน่อย
ครับ ขอเชิญเก็บเต็นท์ก่อนครับ
เต็นท์เนาะ
ไม่ได้ เราจะทำงานตรงนี้ ได้ เราอยู่นี่ได้จ้า เราอยู่นี่ เราอยู่นี่
สีขาว สีขาวของเทศบาลน่ะ เต็นท์ไหนก็ได้ เอาสี่หลังก่อน
เขาดังอยู่แล้ววันนั้น วันนั้นสุเทพก็ดัง
แล้วก็มาเก็บต่อ
สุเทพ
ขอบคุณอะไรที่มาเยี่ยมมายาม ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องเราทุกคนทุกท่านเนาะ
นี่นะฮะ
ไปเดินทางไง สี่กล่องเดินทางรอบโลกได้หมด เอากี่กล่องนะ สี่กล่อง สี่กล่องนะ โอเค
ทานข้าวหรือยังคะ อ๋อ น่าจะต้องใช้จ่ายเขาแล้วค่ะ
สวยไหมครับ สวยไหม สวยไหม สวยไหม
บรรยากาศนะครับในช่วงเช้าอ่ะ
กราบเรียนเชิญอาจารย์นะครับ ไหนๆ ก็จะกลับแล้วนะครับผม ขอสี่เต็นท์ก่อนครับ
ไงทัพภู
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม
ใครจะกลับขอสี่เต็นท์ให้เทศบาลครับผม
อ่ะ ฝากด้วยนะครับ กรเขมราฐชาแนล
เนี่ยของเทศบาลกุดเรือคำ โน่นเต็นท์พระโน่นน่ะสองเต็นท์เลย โอ้ โอ้ ก็ยังไม่รื้อเว้ย
เราเอาตัวนี้ไปก่อนเลยนี่
แกะผ้า แกะผ้าออกไปครับ
ไม่ ไม่ พี่ เราเอาตัวนี้เลยนี่ เราจะได้ไม่ต้องแกะผ้า สี่เต็นท์ไง
มันก็ต้องรื้อออกไปใช่ไหมครับ เออ มันต้องออกขอบออกคอนพี่ เดี๋ยวเอาเรื่องออกมาได้ แม่บ้านไปไหนมาแล้ว ไปกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวไปกินน้ำเปล่าเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ เอาพี่รวม พี่รวม
มีอะไรหรอก มาเปลี่ยนเสื้อ
ครับ เก็บเต็นท์ครับผม
ครับ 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 เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อ
เต็นท์ครับผม เทศบาลขอสี่เต็นท์ก่อนครับ
มา มาพี่
ขยับไปข้างหน้า
ขอแรงหน่อยครับ ขอแรงหน่อย ขอแรงหน่อย จับเสาครับ เสา
อีกคนหนึ่งครับ เลื่อนออกก่อน เอาข้างใน
เอาคีมมา คีม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบนซ์กกอกเนี่ยครับ จะมาเก็บเต็นท์กันในทีเทศบาลต้องการด่วนครับ สี่หลังไปส่งก่อนครับ มีงานครับ นี่มาหน่อยเทพก็มาช่วยกัน หลายคนมาช่วยกันนะครับ
วันนี้ผมเป็นคนนั่งทำคลิป
พอ พอ พอ
ผ้า ผ้าเด้อ สรุปแล้วเอานี่นะพี่นะ
เก้าอี้ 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 ว่าแม่
เอาลงบนเลยนะ เดี๋ยวที่หลังก่อน
ไป ถ้าเราเสียเวลาเก็บข้าวใช้เวลา เราก็เลยจะเอาตัวนี้ให้เขาเลย ครับ เราก็เลยจะเอาอันนี้ออก
เก้าอี้ได้บ่ ต้องใส่เก้าอี้ได้เลย ลงขาลง เก้าอี้ สองตัว สองตัว เดี๋ยวกินด้วย